Let's put you in bind.
ก็แตก
จะล้ม
Taking damage.
หลังตัวน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
Cut down an enemy.
น็อกหนึ่งนะ
Shields are depleted.
Yeah
ผมจะปาดไป
Let's go bro
แอดอยู่นี่แอดอยู่นี่
เดี๋ยวผมวางพอร์ตให้
มันชุบกันอยู่อะ แอดอยู่ห้องเอ้ยหน้าคุณ
ขึ้นมาแล้ว
Time to bind
แอดอยู่ห้องซ้ายนะแอดอยู่ห้องซ้ายแอดอยู่ห้องเนี้ย
เออแตก
The enemy is moving in.
เขาแตก
เนาะ
Yeah ผมต้องปั๊มนะผมต้องปั๊มนะไป
หายแล้ว
เดี๋ยว
พอร์ตได้ไหม
ซัพพอร์ตผมก่อน
ตาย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 
นี่นี่นี่
แอดเหรอ
ใช่ใช่มันเดินไปหาเพื่อนเมื่อกี้อยู่แถวเนี้ย ผมมองไม่เห็น
Cutting a phase tear.
สวยพอร์ตไปชุบนะ
ตามพอร์ตได้เฮ้ยหลัง
ดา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 
With no way.
ผมไม่เห็น สวย
น็อกน็อกน็อก
น็อกวงตายวงครับ
ทีเดียวตายวงหมด
ตามมา